นี่ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะก็คือจะสี่โมงแล้วนะฮะ ตอนนี้คือช่วงขากลับแล้วนะครับ ผมพอดีผมเดินมาตลาดเร็วนะฮะตอนนี้ วันนี้นะฮะเพราะว่าตอนเย็นมีธุระนะครับ ทุกคนดู ได้สิ่งของ ขนมหวาน เอาไปกินแก้เครียดคลายเครียดหน่อยนะฮะทุกคน และวันนี้นะครับดู สะพานน้ำลดลงนิดหนึ่งนะครับ สะพานน้ำลดลงนิดหนึ่ง นะฮะ ดูน้ำก็แบบ ไม่แดงเท่าไหร่นะฮะปกติเนี่ยถ้าน้ำขึ้นเนี่ยแบบ เขาจะแดงมากๆเลยนะทุกคน เขาจะแดงมากๆเลยแดงจนแบบเหมือนสีโกโก้สีโอวัลตินเลยนะ เนี่ยนะฮะดูสีน้ำวันเนี้ย แบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะวันเนี้ยอืม แล้วก็มีแดดด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนในเมืองเนี่ยท้องฟ้าก็แบบ มีเมฆนิดเดียวนะแต่เดี๋ยวมันก็คงจะตกนะนะทุกคนถนนหนทางก็แบบ ปลอดโปร่งนะครับวันนี้คือไม่ค่อยแบบมีรถอาจจะเป็นเพราะว่าวันเสาร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ น้องๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะเลิกเรียนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ติดก็คงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะฮะช่วงคนเลิกงานห้าโมงหกโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้ามีน้องๆไปโรงเรียนเนี่ยมันก็จะติดมากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะ นะครับ ด้านโน้นคือต้นน้ำนะครับ นะ เนี่ยหลังจากถ่ายเสร็จคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปถ่ายข้างล่างนะฮะทุกคนอย่าลืมคอยติดตามนะฮะว่า ข้างล่างมันเป็นยังไงนะเวลาน้ำลดนะฮะ ข้างล่างมันเป็นยังไงน้ำลดลงขนาดหนาดนะฮะมองข้างบนอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะต้อง ลงไปดูข้างล่างด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะดูรอยคนเดิน เสร็จจากนี้นะผมจะลงไปข้างล่างไปอัปเดต ให้ทุกคนเห็นนะฮะว่า น้ำมันจะขนาดไหนนะทุกคนนะ เมื่อกี้เจอน้ำวนด้วยทุกคนมันมีน้ำวนด้วยเหรอ อืมโหถนนว่างมากเลยนะ คือสะพานแม่น้ำปิงช่วงนี้นะฮะมันเป็นสะพาน เป็นสะพานเล็กที่เดียวนะฮะเป็นสะพานเล็กที่เดียวที่มีอยู่แถวเนี้ยนะฮะ คือแถวเนี้ยมันจะไม่มีแล้วนะครับนอกจากแบบ ถ้าไปซูเปอร์ไฮเวย์ก็คือไปข้ามตรงนั้นแล้วก็ไปวงแหวนรอบสองก็คือไปข้ามตรงโน้นได้เลยนะฮะ ส่วนสะพานเล็กที่เป็นสองเลนแบบเนี้ยนะเป็นเลนสวนแบบเนี้ยนะก็คือข้ามตรงนี้ได้ที่เดียวนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ มีคนมาทำตรงนี้เยอะเอ้ยมาข้ามตรงนี้เยอะนะฮะมีคนมาสัญจรตรงนี้เยอะนะฮะทุกคนนะ อืม มันก็ไม่ต้องไม่ ผมมือสั่นๆนะถือกล้อง เพราะว่าผมไม่ได้กินยังไม่ได้กินข้าวนั่นเองนะทำงานเพลินนะทุกคนวันนี้ แล้วก็ลูกติดพันเดินมาตลาดเดินหาอะไรกินไปเป็นอาหารเย็นด้วยนะสำหรับคนแก่ <laughs> ดูแลคนแก่นะทุกคน อืม เขาก็มาตลาดมาซื้อกับข้งกับข้าวนะเพราะว่าแถวเนี้ยนะฮะ มันก็จะมีแบบ ตลาดแล้วก็มีวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูทางลำพูนนะแสงยังแบบ จ้าๆอยู่เลยนะครับ ทางลำพูนส่วนทางเชียงดาวก็ครึ้มๆนิดนึงนะทางต้นน้ำนะครับ แต่จะเอาแน่เอานอนอะไรกับพวกนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยว